วัดภูกุ้มข้าว บ้านภูเขาทอง ตำบลคำพะอุง อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ด
แต่เมื่อขึ้นไปถึงถ้ำแล้วก็พบว่าเป็นสถานที่เหมาะแก่การภาวนาเป็นอย่างยิ่ง ปากถ้ำออกจะเล็ก แต่ว่าภายในกว้างขวางร่มรื่น บรรยากาศสงบเงียบเป็นที่พอใจของหลวงปู่หลุยมาก วันเวลาในขณะนั้นเป็นเดือนธันวาคม อากาศกำลังหนาวเหน็บ เวลากลางวันสั้นกว่ากลางคืน ฝนยามเย็นไปไม่นานความมืดก็ครอบคลุมไปทั่วทุกอณูบนภูเขาที่เป็นที่เปล่าเปลี่ยวอยู่นั้น คืนแรกหลวงปู่หลุยซึ่งมีอยู่องค์เดียวนั่งภาวนาบนแท่นหินหน้าถ้ำ จิตกล่าวจนจิตของพญานาคนี้อ่อนลงแล้วยอมรับนับถือหลวงปู่เป็นอย่างดี ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยเก้า หลวงปู่หลุยจันทสาโร จำพรรษาอยู่ที่ถ้ำแก้งยาวบนภูเขาซึ่งเป็นเขตของวัดป่าถ้ำแก้งยาว ภูเขาที่ถ้ำแก้งยาวนี้เชิงเขาทอดลงมาบรรจบกับทุ่งนาโดยรอบ ถ้ำบนภูเขาก็ไม่ได้ใหญ่โตกว้างขวางนะ หลวงปู่หลุยท่านก็ทำแคร่เล็กๆพอนั่งภาวนาได้แล้วก็กางกลดมุงไม้ หลวงปู่มักจะเปลี่ยนที่นั่งภาวนาอยู่ตลอด หากเห็นก้อนหินก้อนไหนเหมาะและร่มดีท่านก็จะใช้ผ้าอาบน้ำฝนนี่ปัดปัดให้ก้อนหินนั้นสะอาดแล้วก็นั่งลงทำความเพียรทันที วันหนึ่งหลวงปู่หลุยออกไปจากถ้ำไปวิเวกที่ร่มไม้ในป่า พอสมควรแก่เวลาท่านก็กลับมาที่ถ้ำก็ได้เห็นงูใหญ่ตัวหนึ่งนอนขดอยู่ใต้แคร่ซุกหัวอยู่ในท่านจะกลับเข้าถ้ำงูใหญ่คงจะเลื้อยผ่านปากถ้ำอันเย็นแล้วก็สงบสงัดแล้วก็เข้ามาพักผ่อนนอนเล่นใต้แคร่นี้ เมื่อรู้ว่าท่านกลับมาแล้วเขาก็คงจะเลื้อยกลับออกไปสู่ถิ่นที่อยู่เดิม ท่านก็เลยออกไปจากถ้ำ ออกไปข้างนอกเดินจงกรมอยู่นานพอสมควรพอถึงเวลาพลบค่ำถึงได้กลับมาอย่างถ้ำแต่ว่างูใหญ่ตัวนั้นยังคงนอนขดอยู่ที่เก่า คราวนี้ยกหัวมาพาดอยู่บนลำตัวในตาจ้องมองหลวงปู่หลุยนิ่งเฉย เมื่องูใหญ่ไม่ยอมขยับใหญ่แห่งหนึ่งในเขตป่าดงดิบ ท่านก็เดินสำรวจดูรอบๆปากบึง ก็พบความผิดปกติอย่างหนึ่ง ทั้งนี้เพราะว่าปกติแล้วน้ำในบึงย่อมเป็นที่พึ่งพาของสัตว์ป่าทั้งหลาย และเมื่อมีสัตว์ป่ามากินน้ำแล้วก็จะต้องทิ้งรอยเท้าไว้ที่ขอบบึง แต่ทำไมเล่าที่นั่นจึงไม่ปรากฏรอยเท้าสัตว์อยู่แม้แต่รอยเดียว ท่านก็กำหนดจิตตามที่อาจารย์ได้สอนไว้ ก็กระทบกับสิ่งหนึ่งทันที คือพญานาคาพระอาจารย์มั่น กับบรรดาพระต่างๆจนได้เวลาอันควรแล้ว ทุกรูปก็ถอนกลดออกเดินทางกันต่อไป ท่านผู้รู้กล่าวว่าผู้ที่จะผ่านมิติอันเร้นลับถึงขั้นพบเห็นหรือว่าสนทนากับพญานาคได้นั้นจะต้องเป็นผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ และบำเพ็ญธรรมจนใช้ญาณวิสุทธิ์เท่านั้น ผู้ที่ไม่เคยศึกษาพระไตรปิฎกมาเลยและปฏิบัติธรรมไม่ถึงขั้นได้อภิญญา ย่อมไม่มีความเชื่อเรื่องพญานาคคิดแต่ว่าเป็นเพียงนิทานชาดกเล่าขานเอาไว้พญานาคก็ต้องการแบบนั้นเหมือนกับฤาษี ศีลของพระคุณเจ้าหอมเหลือเกินหอมไปไกล กระผมจึงขึ้นมาบำเพ็ญทานถวายพระคุณเจ้าเพื่อเพิ่มพูนบารมีของตนสืบไปครับ หลวงปู่บอกว่าได้ความรู้จากเขาว่าพญานาคสามารถเนรมิตภาพกายเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่กาลเทศะ และโอกาสสมควร หลวงปู่ชอบได้เล่าอีกเรื่องหนึ่งว่าคราวหนึ่งท่านธุดงค์ไปกับพระอาจารย์เหววรลาโภบนดอยสูงทางภาคเหนือเป็นที่ของพวกชาวเขาเผ่าแมว คืนหนึ่งขณะที่ท่านเดินจงกรมอยู่พลันก็เกิดแสงสว่างประหลาดขึ้นซึ่งอยู่เส้นทางเดินจงกรม และที่แสงนั้นพญานาคในรูปกายมาช่วยเหลือผู้คน มีผู้หลงเชื่อไปเป็นพวกผีบุญเป็นจำนวนมาก หลวงปู่รอดก็เทศต่อต้านผีบุญ ว่าใครกลัวทองจะกลายเป็นหินก็ให้เอามาบริจาคบูรณะพระธาตุพนมเสียสิจะได้ไม่เสียเปล่า พวกของผีบุญที่ปะปนมาก็ส่งข่าวไปยังผีบุญ ซึ่งตอนนั้นซ่องสุมผู้คนได้เยอะแล้ว ว่ามีพระที่วัดผีบุญก็แต่งเครื่องทรงสวมหมวกตุ้มปีเป็นไงไม่รู้หมวกตุ้มปีมีกรดกลางกั้นขึ้นมาพาพรรคพวกมายังวัดทุ่งศรีเมือง วยาวัจกรวัดทุ่งศรีเมืองก็วิ่งแจ้นมาบอกกับหลวงปู่รอดหลวงปู่ก็บอกว่าไม่ต้องตกใจ ให้พระเณรอยู่ในกุฏิอย่าออกมาข้างนอก ผีบุญเคลื่อนขบวนมาเรื่อยๆยิงปืนขึ้นฟ้าเป็นโกลาหลป่ามารร้ายนอกศาสนาที่จะมาสู้กับผู้มีรัตนตรัยเป็นสรณะ ท้าวธรรมิกราชนี่มันจะต้องพบจุดจบอย่างน่าทุเรศเวทนา แม้ร่างก็ไม่มีจะให้เผาได้เองคอยดู ท้าวธรรมิกราชบุกเข้าเมืองจับตัวเจ้าเมืองประหารแล้วตั้งตัวเป็นอันเป็นการเทิดทูนความดีของท่านนั่นเอง เมื่อครั้งที่พระธาตุพนมล้มยอดพระธาตุหักลงมาพอดีกับที่หักกับที่คาถารูปหล่อของท่าน แต่ว่ารูปหล่อท่านกลับไม่ได้รับความเสียหาย เป็นที่น่าอัศจรรย์ครับ นั่นก็เป็นเรื่องของพระธาตุพนมครับ ลากันด้วยธรรมะข้อที่ว่าธัมโมสุจินโนสุขังมหาวติ ธรรมะที่ประพฤติดีแล้วนำความสุขมาให้ทำประพฤติดีแล้วก็แคล้วทุกข์ ย่อมได้สุขสรเสริญเจริญผล แม้นผู้ใดหมายสุขไร้ทุกข์ทนจงเป็นคนมีธรรมประจำใจ ยึดพระธรรมนำทางอย่าสร้างบาปจะเป็นลาภ